โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานของปืนยิงตะปู ทู in วัน ของ INGCO นะครับ ตัวนี้ยิงได้ทั้งขาคู่และขาเดี่ยวเลย เดี๋ยวเรามาลองยิงแบบขาเดี่ยวให้ดูกันก่อนนะครับ เป็นลูกขาเดี่ยว ที่ใส่ลูกก็ง่ายๆ แล้วก็ดันรางสไลด์ได้เลย โอเค ตัวหัวปืนเนี่ยจะมีระบบ safety นะครับ ถ้าไม่สัมผัสชิ้นงานเนี่ยเราจะไม่สามารถยิงได้ โอเค โอเค ยิงแรงจมทุกนัดเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูขาคู่กันต่อนะครับ วิธีใส่ลูกขาคู่ก็ง่ายๆเลย ใส่ให้ลงรางตรงนี้นะครับ โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดันปิดได้เลย ยิงแรงจมทุกนัดเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลย อุปกรณ์ในชุดก็จะมีแถมให้ครบชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตะปูขาเดี่ยว หนึ่งพัน นัด แล้วก็ลูกตะปูขาคู่ หนึ่งพัน นัด แว่นตากันลมข้อต่อทุกอย่างมีให้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยกับตัวนี้นะครับ สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็ม หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อเนี่ย สามารถแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ